หนุ่มโสดคนนี้ก็บอกเลยว่ารักในการเรียนรู้จริงๆ
เหมือนเขาเป็น Google สำหรับเราเลย
หนุ่มโสดคนต่อไป
สวัสดีครับ ชื่อตรองนะครับ ไตรตรองธีระทัศน์สุนทรวัฒนศิรินะครับ
ดูเป็นคนคุยสนุกดีค่ะ ลองรับจีนไปไต่ตองดูหน่อยก็ได้นะคะ
ขาวตี๋ค่ะชอบมาก ให้ทายว่าวันนี้เชอแต่งตัวเป็นอะไร
เภสัชกรใช่ไหมครับ อ้าว ไม่
เชอแต่งเป็นหมอคังชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอ แต่เนี่ยหมอเชอไว้รักษาหัวใจนะคะ
เขาดูเป็นคนมีความรู้เยอะมากแล้วแบบถ้าพักเราจะไปต่อมันก็ต้องมีคนที่มีความรู้ด้วย
ขอบคุณคุณพิธามากครับผม
ดูต่อไปนะ
จริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างเป็นคนเนิร์ดเลยครับ เคยเรียนสถาปัตย์อยู่ที่จุฬาครับ แล้วก็ออกมาเรียนปริญญาบัณฑิตของ MIT ครับ แล้วก็เรียนจิตวิทยาของ Caltech หมอของ MIT Deep Learning ของ MIT ครับ ใช่ชอบคนฉลาด หน้าตาเป็นส่วนหนึ่ง สมมุติถ้าเดทแรกหรือว่าคนที่เราอยากคุยไม่เข้าใจในทุกสิ่งที่เราจะพูดไป ผมก็หลีกเลี่ยงการไม่พูดเลยครับ
ตรงสเปคทุกอย่างฉลาดหน้าตาดีแต่งตัวเป็นยิ้มหวาน
อยากเป็นคนขี้เบื่อ ชอบคนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา
คุณเปิดไฟ
เราสมาธิสั้น เผื่อเราพาเขาไปสมาธิสั้นด้วยกันได้ วิชาการไม่จำเป็นในชีวิต เราอย่าไปเครียดเยอะ
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
นี่คือ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ 2023 ครับ เป็นซีซั่นแห่งความวาไรตี้ และนี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่ง EP ที่สาวโสดก็มาใน character คนดัง เรานัดกันใส่คอสเพย์สนุกสนุกให้หนุ่มโสดตกใจเล่น
ค่ะ
และสาวโสดเข้ามาอยู่กับเราครับยูมิ
ยูมิแต่งเป็นอะไรคะ
เป็นโบกี้ค่ะ
เป็นโบกี้รถไฟเหรอคะ
ใช่โบกี้ไลออนครับ
อ๋อ เห็นหน้าตาดีไม่ได้
อ๋อ มีการทำลายเครดิตก่อน
ทำลายเครดิตก่อนอ่ะ
โอเค
สวยวันนี้สวยทั้งหมดเลย
เอาละบอกข่าวดีกับสาวๆก่อนเลยละกันนะครับ โดยเฉพาะยูมิที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ ซีซั่นนี้เดทระดับชาติครับ เพราะว่าหน่วยงานระดับชาติอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.อยากให้หนุ่มโสดสาวโสด มี moment พิเศษ จัดสถานที่ท่องเที่ยวเรียกว่าสุดยอด destination ของประเทศนี้ให้พวกคุณได้เดทกันเลย เพราะว่า moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ
ลุ้นมากว่าตอนเนี้ย moment เนี้ยสถานที่เนี้ยมันจะใช่ไหม
ให้ดูนิดนึงแล้วกัน จะดีแค่ไหนอะฮะที่คนที่เพิ่งคุยได้อยู่ในบรรยากาศพิเศษแบบนี้เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีแต่ก่อนจะได้ไปเดทสุดพิเศษแบบนี้ก็ต้องมีคู่ซะก่อนหนุ่มโสดคนนี้ก็บอกเลยว่าแหม
ค่ะ
เขา รักในการเรียนรู้จริงๆ
คือถ้ามีเขาอยู่อ่ะ เหมือนเขาเป็น Google สำหรับเราเลย รวมองค์ความรู้อยู่ที่เขา search ที่เขาได้เลย
โอเคโทรศัพท์มือถือแบตหมด search Google ไม่ได้ให้ถามหนุ่มโสด
ค่ะ
เพราะคนนี้เขาเรียกว่าแหม่เสน่ห์เขาคือความรอบรู้สรรพวิชาจริงๆหนุ่มโสดคนต่อไป
Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Got the Tropicana fresh cut sushi on a platter.
สวัสดี ครับ
Bring your henny and no matter shots.
น่ารัก สวัสดีครับ
Till I drop, gonna 24/7, golden hour like a boss.
น่ารัก
And they say, yo, guess you got a 2 o'clock appointment for a champagne shower, yeah. I'm busy trying to take it higher, got no time for never, only spending cheddar. Wish I could do this forever. Chilling with the hottest company, they all wanna welcome me to their private penthouse suite.
สวัสดีครับ
Yeah, now I got the key. Rooftop pool, got a heli on speed. Ocean view from the highest peak. I'm complete, oh, I want this to stay. Please don't go away. Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, 'cause I'm gonna be on break.
เอาล่ะเพื่อไม่ให้คุณประหลาดใจนะฮะบอกก่อนเลยว่าช่วงนี้ 2-3 EP พวกเรานึกสนุกแต่งตัว cover เป็นคนดังกันลองมาดูซิว่า character ไหนที่คุณเห็นแล้วคุณจำได้เลยชี้เลยคนไหนบอกชื่อ
คุณหมี่ ชักกี้ครับใช่ไหม
ชักกี้โอเค
น่ารักชอบแล้วก็หลินปิงมาเลฟิเซนต์ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ชัดเจน
ครับมีซูเปอร์แมนซูเปอร์เกิร์ล
ซูเปอร์เกิร์ล ไหนมีอะไรอีกที่คุณจำได้
บ้านกริฟฟินดอร์คุณเกรซครับน่ารักมากครับ
โอเค ไหนมีไหนอีกมีไหนอีกมีไหนอีก
โอ้โหนะมี คุณน้ำฝนนี่คืออะไรครับ
น้ำฝนเนี่ยคิดดีๆคิดดี
ไม่ได้เลยอะคิดไม่ออกเลย
โทรหา
ๆตายอรไทย
อ๋อโอเค
โอเค
ต้องกิมมิคขนาดนั้นเลย
อ่ะโอเค
ครับ
ก็อย่างที่บอกก็คือหนุ่มโสดคนนี้เขารอบรู้นะ
เขาก็ดูหนังหลายอย่างนะ
ก็ดูอยู่ก็ดูบ้าง
โอเคอ่ะเป็นยังไงมาอยู่ต่อหน้าสาวโสดนี่คุณรู้สึกยังไง
ตื่นเต้นคนน่ารักเยอะมากแต่งตัวดีแล้วก็ชอบหลาย character เลยครับ
โอเค เอาล่ะพร้อมจะแนะนำตัวเพื่อเรารู้จักคุณหรือยังฮะ
พร้อมแล้วครับ
มาเลยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อตรองนะครับไตรตรองธีระทัศน์สุนทรวัฒนศิรินะครับ อ่านหนังสือเยอะจนแทบจะเป็นบ้าเพราะจำได้แต่หน้าเธอนะครับ
เอาล่ะผู้ชายคนนี้ก็เป็นทรงแบบจะเรียกว่าเด็กเนิร์ดก็ไม่เชิงค่ะอย่างที่บอกคืออ่านหนังสือ
อ่านหนังสือเยอะแต่เราก็ไม่ได้ดูว่าเนิร์ด
ขนาดนั้น
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู
วิไม่เยอะ
ดับไป5คน เหลือ25คน จำนวนนี้คุณโอเคนะ
โอเคครับ
เอาละเราจะมาคุยกับสาวๆกันดีกว่านะฮะ ลูกยอดปกติคุณไม่ค่อยปิดไฟในตอนแรกๆนะ คนนี้ทำไมไม่รู้สึกไม่ใช่เลยฮะ
เคยคุยกับคนเนิร์ดค่ะแล้วโดนเท
เอา ทำไมการผิดพลาดในอดีตถึงมาส่งผลกับผมล่ะครับ
นี่ เว้าวอนมากมีความน้อยใจเว้าวอนว่าทำไม
จริงๆมันไม่ได้แค่นั้น เราแต่งใหญ่มาก แต่เธอไม่สนใจเราเลย
คุณรู้ไหมว่าคุณลูกยอดแต่งไป
นี่มีไม้เลียวด้วย
เราแต่งใหญ่มาก
อาจารย์แม่ เอาไม้เลียวนะเน็กโอ้โห
เขาแต่งเป็นครูเป็นสี
เอาเหรอขอโทษ ผมอาจารย์แม่ยุคอาจารย์แม่
อาจารย์แม่เลย
อาจารย์แม่บ้าบอโอเค
แล้วเขาดูไม่สนใจหนูเลยแบบไม่มีการพักสายตาที่หนูเลยผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับอาจารย์แม่ยังไงผมขอโทษด้วยแล้วกัน ไม่แล้วคุณดับไฟ
บุคลิกยังไม่ถูกจริตหนู
บุคลิกยังไม่ใช่
ขอโทษนะครับที่บุคลิก
ขอโทษแล้วกันนะครับโอเค
ขอโทษด้วยครับ
หนุ่มโสดก็ได้แต่บอกว่า ขอโทษนะครับ มาทางนี้กันบ้างสามสาวท้ายซอยจีออมสินมิมิน ดับไฟกันหมดเลยยังไงจี
เขาดูเด็กมากเลยนะ
เขาดูเด็ก
ถ้าเลือกหนูไปก็เป็นแม่เขาแล้วแหละ
บางทีเขาอาจจะอยากได้แม่ก็ได้
ใช่ผมอาจจะอยากได้แม่ก็ได้นะครับ
นี่
ออมสินดับไฟ
หนูได้ยินว่าเขาเป็นคนเนิร์ดและชอบอ่านหนังสือมากแล้วหนูไม่ชอบอ่านหนังสือ
ก็จะได้แบ่งปันให้กันไง
เขาอ่านให้แล้วไง
เดี๋ยวอ่านให้ฟังก็ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้ นี่หยุดเอาปีกไปเขี่ยเพื่อนได้แล้ว อันนี้ก็ออมสินก็ไม่พูดนะแต่รำคาญปีกอีนี่แล้วเกิน เราดับไฟ
เขาแบบมีสาระเยอะหนูไร้สาระ
อ๋อ มอบตัวเลยว่าไร้สาระค่ะ อ่ะเจนแต่เปิดไฟเอาไว้อยู่นะ
ดูเขาเป็นคนไหวพริบดีอะค่ะแล้วก็พูดเจนชอบคนพูดจาฉะฉาน
ขอบคุณครับ
แต่นี่เป็น character แรกที่เขาทักคุณเลยนะ
ก็เขาจริงๆอ่ะหนูไม่ชอบแบบตี๋หรอกแต่แบบเขาดูเป็นคนมีความมั่นใจแล้วแบบดูไม่เยอะแล้วก็ดูไม่น้อยอ่ะ มันแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยใช่ก็
พอดีพอดี
ใช่
ผมชอบดูชักกี้มากครับเลยชักกี้
ไม่ได้ชักกี้อย่างเดียวนะคะ ด้วย
ชักกระเดวชักกระเดว
ชัก
ชักกระเดวดีกว่าค่ะ
อ่ะพริกไทยเปิดไฟไว้
ต้องเปิดค่ะนะคือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะหนูเห็นเขาออกมาเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีหนูชอบผู้ชายแบบเขาแต่งตัวเท่มากใส่กางเกงคาโก้มีเสื้อคลุมแบบดูดีดูเท่มากแล้วก็อย่างเลยคือเขาเป็นคนพูดจาฉะฉานแล้วก็กล้าแบบกล้าคุยกับทุกคนโดยที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่เขินอายอ่ะเป็นไงวันนี้หนูจิงโจ้ไหม
ใช่
น้าไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
อะไรกันวะ เมย์เปิดไฟไว้เหมือนกัน
มีความเป็นแบบเป็นไอ้เต้าเป็นเต้านอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบตะมุตะมีน่ารัก
อ่ะถามคุณทิมพิธาบ้างอันนี้ยังไงครับคุณทิมพิธาครับ
ถ้าพรรคเราจะไปต่อมันก็ต้องมีคนที่มีความรู้ด้วยแล้วเขาดูเป็นคนมีความรู้เยอะมากแล้วแบบถามไปเขาก็ตอบมาปั๊บเลยไม่ว่าจะไร้สาระหรือมีสาระเขาก็ตอบโต้ได้ทันทีเลยก็แบบ ใช่แบบพร้อมจะตอบโต้เพราะเราเป็นเสียงของประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับขอบคุณคุณทิมพิธามากครับผม
สู้ต่อไปนะ
ยังไงชูครีม
น้าบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวใช่ไหมคะลองทายได้ไหมว่าเราแต่งเป็นอะไร
Spy Family ใช่ไหมไม่ใช่ อะไรดีอ่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วกันความรู้รอบตัวก็บางทีเอาตัวไม่รอดหรือเปล่าอุ้ยไม่ใช่ไม่ได้เลย
ใบนิดนึงเป็น character ในเกมเป็น
เราแต่งยากไป
character ในเกม
เกนชินนะครับเกนชินไหมหรือว่า
To be ค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่
อีกนิดเดียวก็ผับจีแล้วครับผมตอนแรกแบบผับจีก็ได้นะเนี่ยขนาดนี้
เขารู้หมดนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีก็ต้องไปพับด้วยกันนี่แหละ
ลิ้นปิงเปิดไฟไว้ กระแทกไม้เท้านี่ยังไง
อยากจะเก็บสะสมไว้ใน collection
อ๋อ
collection
อ๋อคาดเป็นไรคะ
อยากจะเก็บสะสมไว้ใน collection
ไม่ได้เรื่องกูไปนะ
อย่าเพิ่งไป เขาเป็นคนดูมีความรู้ความสามารถแต่เพียงว่าณตอนนี้ ยังไม่มีใครรู้เท่าไหร่ก็เลยปิดไฟกันแต่หนูรู้สึกว่าคนนี้ไม่ธรรมดา เขาแค่ยังไม่ปล่อยของออกมารอดูว่าคนคนนี้ไม่เบา
รู้ทัน
โอเค เอาละเอาละ อ่ะ มาด้านนี้กันบ้างด้านนี้ดูสว่างไสวน่าสนทนาด้วยยิ่งนักบีน่าคุณเปิดไฟไว้
เขาดูเป็นไอ้เจ้าตัวเล็กดูตะมูตะมีแล้วก็ที่สำคัญหนูชอบผู้ชายแบบตาขีดเดียวอะสระเอียเวลาเขายิ้มอะมันน่ารัก
ยูมิสาวโสดคนใหม่ครับต้อนรับสู่ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ ครับ ยังไงคนนี้
หนูชอบหนุ่มตีค่ะเขาน่ารักมากแล้วก็อยากรู้จักเขามากกว่านี้
ขอบคุณมากครับ
ซูเปอร์เกิร์ล
น้าบอกว่าเขาฉลาดไงเผื่อเขาจะทำให้หนูฉลาดขึ้น
คนมีความรู้ก็คบหาดูใจเอาไว้หน่อยเฟชชี่เป็นไงคนนี้
น่ารักค่ะหนูชอบหนุ่มตี๋ด้วยหนุ่มขาวแล้วก็แต่งตัวดูดีมากเลยค่ะวันนี้
กลอยเป็นยังไงคนนี้
ค่ะก็ชอบ taste การแต่งตัวค่ะใช่ค่ะประมาณนั้น
โอเคเชอเป็นไงคนนี้น่าสนใจไหม
ขาวตี๋ค่ะชอบมากให้ทายว่าวันนี้เชอแต่งตัวเป็นอะไร
เภสัชกรใช่ไหมครับ อ้าว ทำไมขายม่วงเลย
มันต้องเป็น character จากหนังซีรีส์หรือสักอย่างสิใครจะแต่งตัวเป็นคนขายยา
Playlist Hospital Playlist ใช่ไหมหรือไม่ใช่ อะไรนี้
แต่ก็ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงเธอแต่งเป็นหมอคังชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอแต่เนี่ยหมอเชอไว้รักษาหัวใจนะคะ
อ๋อหมอคังกับกตัญญู
อะไรอ่ะ
Descendant of the Sun ใช่ไหม
ใช่
ก็กัปตันยูใช่ไหม
อ๋อกัปตันยูหนูได้ยินว่ากัปตันยู
ไม่ใช่กัปตันยูได้ยินว่ากัปตันยู
แย่หมอคังกับกัปตันยู
กัปตันยูครับ
Descendant of the Sun
กัปตันยู
กัปตันยู
เลยจีนยังไง
ดูเป็นคนคุยสนุกดีค่ะแล้วก็ ลองรับจีนไปไต่ตองดูหน่อยก็ได้นะคะ
ขอบคุณมาก
ไต่ตรองชื่อไต่ตรองนะ
ก็เลยให้รับไปไตร่ตรองดูสักนิดหนึ่ง
ใช่อยากให้คุณไต่ตองรับจีนไปไต่ตองด้วยนะคะ
เขาเป็นไต่ตองแล้วเราเป็นตองอะไร
ตองแตะ
โอ้เล่นอะไรกัน เอาละ ทรงดีนะ โอเคทรงดีนะ
ถูกใจสาวๆนะ
เอาละตอนนี้ก็มีดับไฟไป5คนเหลือ25คน
ครับ
ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นดีกว่าและดับไฟได้ทุกเมื่อ